อ่าสวัสดีครับ อ่ะต่อไปเราไปดูข้อสิบสามนะครับข้อสิบสามข้อนี้ อ่าเป็นรูปวงกลมเขาบอกว่าถ้าความยาวเส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลมทั้งสี่รูปเท่ากับสิบสี่เซนจงหาพื้นที่แรงเงา คือเรารู้เส้นผ่าศูนย์กลาง สิบสี่แสดงว่ารัศมีเนี่ยคือเจ็ดถูกไหมครับ นะ อ้าวให้หาพื้นที่แรงเงาเอาสบายเลยครับเด็กๆในรูปนี้นี่เจอกันมาหลายรอบแล้วใช่ไหมครับ นะอ่ะครูเชียร์ก็จัดการเลยนะครับ เป็นรูปดอกจิกนะครับ นะครับอ่ะใครที่ไม่รู้สูตรเราทบทวนสูตรกันนิดหนึ่งครับสูตรดอกจิกนะครับ เราก็ลากเส้นผ่าศูนย์ไอจุดศูนย์กลางเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมมาเชื่อมกันถูกไหมเด็กๆมันจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะครับอ่าตรงนี้ก็คือยาวสิบสี่นะครับเพราะว่ามันรัศมีสองอันมาต่อกันใช่ไหม มันก็เป็นสิบสี่นะเพราะว่ารัศมีคือเจ็ด นะครับอ่ะทำอย่างไรนะครับเด็กๆก็เหมือนเดิมมันก็เหมือนกับอะไรครับ ตรงนี้มันก็คือเสี้ยวของวงกลม ถ้าเราเอาเสี้ยวของวงกลมมาต่อกันสี่อันนะครับ เนี่ยเอาเสี้ยวของวงกลมเนี่ยคูณสี่ใช่ไหมสี่อันมารวมกันเนี่ยมันก็ได้วงกลมถูกไหมครับ อ่าถูกไหมครับเพราะฉะนั้น พื้นที่ของที่แรงเงาเป็นรูป อันนี้ครับ อันนี้เรียกอะไร เรียกอะไรนะข้าวหลามตัดนะอ่าข้าวหลามตัด นะครับคล้ายๆข้าวหลามตัดนะฮะ อ่ะก็จะเท่ากับสี่เหลี่ยม นะครับสี่เหลี่ยมที่เราวาดนั่นนะ นะครับลบกับ วงกลม ซึ่งวงกลมนี้รัศมีของเขาก็คือเจ็ด ตัวนี้คือสิบสี่ถูกไหมครับ นะ อ่าโอเคครับนะเรามาหาพื้นที่กันเลยครับก็ ครูเชียร์ขอเขียนมาข้างล่างแล้วกันนะเด็กๆ นะอ่ะตรงนี้พื้นที่มันก็คือสิบสี่คูณสิบสี่ ลบด้วยพาย r กำลังสองก็คือพายคูณเจ็ดยกกำลังสอง นะครับ อ่ะเราก็ ติดไว้ก่อนนะมีเทคนิคเล็กน้อยพายคือยี่สิบสองส่วนเจ็ด คูณเจ็ดคูณเจ็ดเด็กๆติดไว้ก่อนเวลาทำเรื่องวงกลมนะติดติดแบบนี้ไว้ก่อนครับเดี๋ยวมันจะมีความง่ายของมันอยู่เหมือนกัน นะอ่ะเรามาตัดกันดู เจ็ด หนึ่ง เจ็ดไป จบไปละใช่ไหม อ่ะอันนี้ดูนะครับ ครูเชียร์จะยังไม่คูณครับยี่สิบสองคูณเจ็ด ยี่สิบสองคูณเจ็ดเนี่ยมันเท่ากับสิบเอ็ดคูณสองคูณเจ็ด นะ สองคูณเจ็ดคือสิบสี่ มันก็คือสิบเอ็ดคูณสิบสี่ใช่ไหม อ่าแล้วก็สิบสี่คูณสิบสี่ เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเห็นความง่ายไหมครับมันดึงตัวร่วมได้ครับ ดึงตัวร่วมออกมาซะ มันก็จะกลายเป็นเอ่อเอาตัวข้างหน้าเนี่ยมาลบกันถูกไหมครับของหลักการดึงตัวร่วมเราดึงตัวร่วมที่เป็นตัวเหมือนกันออกมาใช่ไหมครับมันก็จะเหลือสองตัวหน้าเนี่ยลบกัน นะสิบสี่ลบสิบเอ็ดเหลือสาม สามคูณสิบสี่ได้เท่าไหร่ สี่สิบสองครับเด็กๆนะตาราง ตารางอะไรไปดูตารางเซนติเมตรนะครับ อ้าวเรียบร้อยแล้วครับ ข้อนี้ถือว่าเป็นข้อง่ายกว่าข้ออื่นๆถ้าเด็กๆเจอข้อนี้ก็พยายามนะครับทำให้ได้นะครับนะ อ่า นะข้อนี้ก็มีสูตรด้วยนะครับเด็กๆ อ่าถ้าสมมุตินะครับตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมลบวงกลมวงกลมรัศมี r ตรงนี้สี่เหลี่ยมคือ สอง อาร์ ถูกไหม อ่ะอันนี้ก็คือมันไม่ใช่ดอกจิกอันนี้คือเรียกข้าวหลามตัดนะฮะ นะอันนี้ สอง อาร์ นะครับมันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ สอง อาร์ คูณ สอง อาร์ ครับ ลบ พาย r ยกกำลังสอง สอง อาร์ คูณ สอง อาร์ ก็คือได้ครับก็คือ สี่ อาร์ ยกกำลังสองลบ พาย r ยกกำลังสอง นะครับ เพราะนั้นสูตรก็คือสี่ลบพายนะครับดึงตัวร่วมออกมาครับ สี่ลบพายยกกำลังสอง นะครับอันนี้คือสูตรในการหา รูปข้าวหลามตัดสี่ลบพายแล้วก็คูณ r กำลังสอง นะอันนี้ก็จำจำไว้นะครับ ก็เอาไปใช้ได้นะครับ ไม่เชื่อเราก็ลองใช้ดูก็ได้สี่ลบยี่สิบสองส่วนเจ็ดคูณ r ก็คือเจ็ดยกกำลังสองก็คือสี่ เจ็ดยกกำลังสองนะก็คือสี่สิบเก้า สี่ลบยี่สิบสองส่วนเจ็ดได้เท่าไหร่ เจ็ดเอ่อเจ็ดสี่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดก็คือยี่สิบแปดลบยี่สิบสองก็คือได้หกส่วนเจ็ด คูณสี่สิบเก้า นะครับ นี่ก็ตัดกันไปเจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้าเห็นไหม เจ็ด หก สี่สิบสอง เห็นไหมครับตรงกันเป๊ะเลย นะฮะอ่ะอันนี้ก็ นะครับเด็กๆก็จำสูตรนี้ไปนิดหนึ่งก็ได้นะครับสี่ลบพายคูณ r ยกกำลังสองครับสูตรของ รูปอันเนี้ยมันเป็นข้าวหลามตัดนะฮะ เป็นรูปข้าวหลามตัด นะครับ โอเคเนาะส่วน r คือรัศมีของวงกลม นะครับหรือตรงเนี้ยนะของข้าวหลามตัด r คือตรงนี้นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ